ข้อแรกครับ ลงทุนคนฮือฮามากเรื่อง เอ ไอ เนาะแต่ผมคิดว่าอันที่สำคัญที่สุดคือลงทุนในคน
ครับ
แล้วผมใช้คำว่าลงทุนในมนุษย์ ไม่ได้เขียนว่าลงทุนในคนไทยอย่างเดียวนะ เพราะคนไทยไม่พอครับ
เออ
มันน้อยเกินไปแล้วอย่างที่คุยกันเมื่อกี้
อืม ครับ
ต้องเพิ่มคุณภาพและปริมาณของมนุษย์ในเศรษฐกิจไทย ไม่ว่ามันจะเป็นมนุษย์ที่เชื้อชาติเราหรือเปล่า หรือเขาเข้ามาทำงาน
อืม
หรือแม้กระทั่งเป็นมนุษย์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา แต่มันอยู่ในเมืองไทยทำงานให้บริษัทไทย ต้องทำให้มันได้ productivity ได้ดีขึ้น ในนี้เดี๋ยวเอาไปลองไปอ่านกันดูได้ครับ แต่ว่าหลักๆ คือมันมี low hanging fruit หรืออะไรที่เราสามารถจัดการได้ ที่เรารู้อยู่แล้วเป็นปัญหามานานเป็น สิบ ปี เนาะเพื่อให้คนไทยอายุยืนขึ้น แรงงานมีจำนวนมากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ อุบัติเหตุทางถนน ผมพูดเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว
ฮะ
เชื่อไหมครับ ปีหนึ่งตาย หมื่นห้าพันถึงสองหมื่น คนทุกปี
ๆน่าเสียดายเนาะ
วันนี้ครับเดี๋ยวลองไปดูในเว็บจะอีก สามสิบถึงสี่สิบ คน แล้วถ้ารวมบาดเจ็บนะ ปีหนึ่งบาดเจ็บ เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน คน ลองคูณ สิบ ปีดิครับ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรไทยอะครับ
อืม
ซึ่งผมว่าแค่ตรงนี้เนี่ยเราไม่เซอร์ไพรส์เลยว่าทำไม จี ดี พี มันไม่มันไม่โตเพราะมันไม่มีคน คนมันเจ็บ
อืม
คนมันตายใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข้อเสนอแรกเนาะ คือลงทุนในมนุษย์แบบนอกกรอบ คืออย่าไปลงในกระทรวงศึกษาอย่างเดียว มันมีอีกหลายกระทรวงมากเลยที่ลงได้
ครับ
หรือการหรือทางเลือกก็ตาม อันที่สองอันนี้สำคัญมากกับเรื่อง เอ ไอ ด้วยคือว่า ต้องไปดูของสหรัฐ สหรัฐเขายอมให้คนตกงานตอนโควิด แล้วไปช่วยเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ ไม่ได้พยุงให้ บริษัทห้ามไล่คนออกนะ แต่ไปพยุงคนที่โดนปลดแล้ว
อืม
เพื่อให้เขาหางานใหม่ได้เร็ว
อา ครับ
ต้องบอกว่าถ้าตลาดแรงงานไทยทำทำได้ไม่ดีประสิทธิภาพไม่ดีเนี่ยเราจะมีปัญหาสุดๆ เพราะว่างานเกินครึ่งเนี่ยใน สิบ ปีข้างหน้าผมว่าโดนเปลี่ยนหมด
อืม
ลักษณะงานเปลี่ยนหมด เพราะฉะนั้นถ้าจับคู่พนักงานกับลูกนายจ้างให้เร็วไม่ได้ แล้วไม่มีเงินไปเยียวยาเนี่ย จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อเสนอที่สองอันนี้ซีเรียสมาก เพราะว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนผ่านเพื่อให้ไปสู่งานเราได้ productivity ดีขึ้น
อาอันนี้จะยากอะสิผมเห็นรัฐบาลไทยแต่ละชุดก็ยังภูมิใจกับตัวเลขคนว่างงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเขาอยู่เลยเนี่ย
ใช่อันนี้ไม่ใช่ข้อที่ภูมิภูมิใจนะ ผมพูดตรงนี้เลย
อา
คือสมัยก่อนเด็กๆ
เออ
ไปเรียนเมืองนอก รู้สึกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันเท่ คนอื่นเขา ห้า เจ็ดแปดโหบางทียี่สิบ
เออ
อาร์เจนตินาอย่างเงี้ยครับ ผมกลับมามองอันนี้แล้วผมคิดว่าไม่ไม่อาจจะไม่ดีถ้ามันอยู่ในงานที่ไม่มี productivity
เห็นด้วย
นะ ข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะกระทบกระทั่ง regulator เยอะ แต่ผมคิดว่า regulator ต้องทำงาน เยอะเลยต้องต้องยกระดับ ระบบตลาดในทุกตลาดตั้งแต่ตลาดทุนเก็บภาษี ตลาดการเงินเพื่อให้กติกาชัดเจน เพื่อให้ต่างชาติสนใจเราแฟร์และอยากมาลงทุน ทุกอย่างที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ยมันจะได้แค่ระดับเดียว ถ้าเกิดตลาดพวกนี้ มันยังไม่เกิด ต้องอย่าลืมว่าเวลาคนตกงานเนี่ยจะมีคนบางส่วนที่เขามาทำธุรกิจ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
ครับ
เพื่อให้เขาทำอะไรใหม่ ๆ ถ้าเรายังทำธุรกิจยาก ต้นทุนเยอะ มีฉ้อโกงมิจฉาชีพโทรทุกวันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดธุรกิจดีๆ มีคนซื้อมันก็ต่ำลง เพราะงั้นอาจจะฝากไว้ สาม ข้อครับ
ครับ